สวัสดีครับ ร้าน Power Intown คลิปคู่มือเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เป็น inverter suoer นะครับ 500 วัตต์ที่เป็น 24 โวลต์ที่มีระบบต่ำตัดนะครับ
Power Intown ยินดีต้อนรับ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดรีวิวใหม่ๆ
suoer นะครับ 500 วัตต์ที่เป็น 24 โวลต์นะครับ ที่มีระบบต่ำตัดนะครับ แล้วก็พ่วงสายเข้ามา control สวิตช์แบบนี้ ในชุดนะครับ ถ้าลูกค้าซื้อไปแล้วนะครับ ก็จะมีตัวเครื่องนะครับ เป็นอย่างนี้เลย ประกอบเรียบร้อยแล้ว แล้วก็สายไฟตัวนี้นะครับ สายไฟต่อแบตเตอรี่ แล้วก็ปลั๊กคีบที่สำรองไว้ให้เผื่อถ้าลูกค้าใช้หนีบกับแบตเตอรี่นะครับ คู่มือ เป็นคู่มือภาษาไทยนะครับ คู่มือภาษาอังกฤษ เป็นใบรับประกันใบ QC นะครับ จะเป็นแบบนี้ ตัวสายนะครับเหมือนเดิมนะครับ หัวเล็กต่อที่ inverter หัวใหญ่ต่อที่ขั้วแบตเตอรี่ ใครจะใช้ปากคีบนะครับ ก็สลับกัน เอาหัวเล็กใส่ปากคีบ หัวใหญ่ใส่ inverter แล้วก็ตัวเครื่องนะครับในชุดก็จะเอาสายตัวนี้ดึงมาเสียบ ช่องนี้นะครับ เสียบปลั๊กเพื่อที่จะผ่านเบรกเกอร์แล้วก็ใช้งานไฟที่ช่องนี้ เริ่มจากจ่ายไฟนะครับ จากแบตเตอรี่ผมใช้ตัวนี้นะครับ เป็นตัวปรับค่าไว้เพื่อการสาธิตนะครับ เราก็ต่อกับแบตเตอรี่ให้เรียบร้อย เราก็จ่ายไฟเข้ามานะครับ ที่ตัวเครื่องช่อง USB จะมีไฟติดขึ้นมาเลย ตัวนี้ แล้วเราสามารถเสียบชาร์จแบตโทรศัพท์ได้เลยนะครับ แล้วก็พอเราจะใช้ inverter นะครับ ให้กดเปิด นะครับ ตัวนี้กดเปิดบอร์ดจะติดขึ้นมา แบบนี้นะครับ ตอนนี้ผมจ่ายไฟมา 25 โวลต์ ถ้าไฟจ่ายมาต่ำกว่า 24 โวลต์ให้เอาแบตเตอรี่ไปชาร์จก่อนนะครับ แล้วก็ ให้ไฟมันเต็มที่ก่อนแล้วค่อยเอามาใช้งานครั้งแรก แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะคุ้นเคยกับการตั้งค่าที่บอร์ดเองนะครับ เบื้องต้นผมจะตั้งค่าไปให้คือ ให้ต่ำตัดที่ 22 โวลต์นะครับ แล้วก็ให้เต็มต่อบวก 3 โวลต์ก็เป็น 25 โวลต์ การปรับค่านะครับที่บอร์ดต่ำตัดตัวนี้ ให้เหมือนเดิมให้กดปุ่มฝั่งซ้ายค้างไว้ กดค้างนะครับ แล้วก็จะเจอไฟกระพริบ เราสามารถตั้งค่าได้ตามใจเราที่เราต้องการ อยากให้ตัดที่เท่าไหร่นะครับ ในที่นี้ผมให้ตัดที่ 22 โวลต์ นะครับ แล้วก็เต็มต่อ ฝั่งขวานะครับ ตอนนี้ 3 โวลต์ ก็เลือกได้เลยว่าเราต้องการให้บวกขึ้นมาเท่าไหร่ ผมตั้งไว้ที่ 3 โวลต์ ก็จะเป็นเต็มต่อที่ 25 โวลต์นะครับ แบบนี้ แล้วเรามาดูการทำงานกัน หากตอนนี้แบตเตอรี่อยู่ที่ 25 โวลต์ เราสามารถใช้ไฟได้เลย จากช่องนี้แบบนี้ แล้วก็เมื่อแบตเตอรี่ไฟต่ำกว่า 22 โวลต์นะครับ ผมจะหรี่ไฟลง ตอนนี้ 25 24 แล้วก็พอ 21 21 จะต่ำกว่าละ บอร์ดจะปิด inverter ให้อัตโนมัตินะครับ สังเกตไฟสีฟ้าจะหายไปแล้ว เสียงพัดลมก็จะเงียบเลย เพราะว่า บอร์ดจะตัดสวิตช์ inverter ทิ้งนะครับ ไม่ให้ทำงาน แล้วก็เมื่อเราชาร์จแบตเตอรี่ หรือว่าเราต่อกับ solar charger นะครับ จนแบตเตอรี่ full ขึ้นมา จนเลย 25 โวลต์เป็นต้นไปนะครับ บอร์ดจะทำงาน สาธิตถ้าผมปิด inverter แล้วผมเปิดใหม่ บอร์ดจะไม่เปิด inverter ให้นะครับ จนกว่าจะได้ 25 โวลต์ขึ้นไปก่อน เดี๋ยวผมปรับ โวลต์ขึ้นนะครับ 22 นะครับ 23 24 นะครับ แล้วก็ 25 พอ 25 บอร์ดก็จะสั่ง inverter ให้เปิด เราก็ใช้ไฟได้เลยนะครับ จนกว่าจะต่ำอีกทีหนึ่ง และในกรณีที่ว่าถ้าเราเปิดมาแล้วแบตเตอรี่เราไม่เพียงพอให้ inverter ทำงานนะครับ หมายถึงว่าแบตเตอรี่ไม่เต็มพอถึง 25 โวลต์ อาจจะมีอยู่ 21 โวลต์แบบนี้ หรือว่า 22 โวลต์ หรือว่า 23 โวลต์นะครับ ถือว่าแบตต่ำแล้วล่ะ แต่เราต้องการใช้ไฟเราก็ไม่อยากให้บอร์ดทำงานนะครับ ไม่ว่าเราจะเปิดเครื่องบอร์ดก็จะไม่สั่งให้ inverter เปิด นะครับ inverter จะไม่เปิดขึ้นมา ก็จะมีสวิตช์อยู่ ตรงนี้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้สวิตช์จะมีทั้งกลมๆมีทั้งสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วแต่ล็อต ก็เราสามารถเปิดตัวนี้เพื่อตัดการทำงานของบอร์ดทิ้งได้ นะครับแบบนี้ตัวนี้ปิดอยู่นะครับบอร์ด ผมกดเปิด inverter จะทำงานเลยโดยที่บอร์ดตัวนี้ไม่ได้ทำงานเป็นแค่แสดงโวลต์เฉยๆเลิกใช้งานก็ปิดไฟตรงนี้ได้ เช่นเดียวกันการใช้งานประมาณนี้เลยครับ แล้วก็ในสถานะปกตินะครับ สวิตช์ตัวนี้ให้ปิดไว้ นะครับ ปิดไว้เพื่อให้บอร์ดมันทำงาน ถ้าเราไม่ต้องการใช้บอร์ดตัวนี้เราค่อยเปิดตัวนี้นะครับเท่านี้เลย อันนี้เป็นคู่มือการใช้งาน inverter 24 โวลต์ Pure Sine Wave 500 วัตต์นะครับของ suoer ตัวสีแดงนี้ ที่ประกอบเป็นชุดต่ำตัดสำเร็จรูปแล้วพร้อมส่งนะครับ ถ้าสนใจกดสั่งซื้อได้เลยครับ
ลูกค้าสามารถดูสินค้าได้ที่ www.powerintown.com มีราคาและวิธีการใช้งานอย่างครบครัน หรือแอดไลน์ได้ที่ @power.intown สินค้าจัดส่งถึงหน้าบ้านเก็บเงินปลายทาง